ค่ะข้างบนนี้นะคะแอดนียังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะจะเดินไปพร้อมกับน้องอุ้มนะคะ อุ้มอัยรา channel นะคะ มาด้วยกันนะคะ ทีมงานนะคะ แล้วก็พี่นางพี่แนง
พี่บุญช่วย
แล้วก็คุณแม่นะคะ
แล้วก็คุณแม่ที่มาจากชัยภูมินะคะสองท่านคุณแม่
ค่ะ
เอฟ ซี
จากบ้านช่องสามหมอจ้า
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้คุณแม่เดินนำทางเรา
อ่ะ อ่ะคุณแม่นะคะมา
นี่ค่ะคุณแม่มาด้วยนะคะสายบุญ
มาจากบ้านช่องสามหมอค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มาจากบ้านสองสามหมอนะคะสวัสดีค่ะคุณแม
อ่ะคุณแม่เดินไปเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไป่กราบสักการะ ไปกราบสักการะข้างบนนู้นน่ะเรายังไม่ขึ้นมาเนาะแม่ขึ้นมายังคะ
ยังค่ะ
อ๋อยังเลยเนาะยัง
เพิ่งขึ้นมา
ก็ขึ้นมาพร้อมๆกันเนาะ
จ้ะ
สาธุ สาธุสาธุ จ้ะ
อ่ะขึ้นไปเลยแม่ หอยหอยขาวไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกกู
แตกไหม
ไม่แตกไม่แตกเจ็บไหม
ไปกินสัตว์นั้น
ค่ะ
อ๋อ
ลื่นลื่นลื่น พลาดเลย
បានទេ
ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บ
នៅ មើល អាខ្មៅខ្មៅវានៅដើរជឿនអត់បានទេអិ ល
<laughs> มันลื่นมันลื่น
ហ្នឹងហើយ
กำลัง
เหยียบตรงนี้ใช่ไหมเหยียบผิด
នេះ
เออเหยียบผิด
ใช่ไหมเนี่ย
អិល
ตรงนี้
អត់បានទេ អិល
อืม อืม
ណា
โอ้ย
បើ
ไม่เป็นไรมาเด้อขวัญเอ้ย
ทุกคนตกใจ
អីទេ
มาเด้อขวัญเอ้ยน้อง
แทบจะดูหอยด้วยเมื่อกี้
បាទចេះអត់អីទេតែឃើញតែ
จ้ะ
ហើយអត់បានទេ
จ้า
អូខ្ញុំខ្ញុំ
สวัสดีอมอมสวัสดีจ้ะจุงกะจ้ะ
ហើម ក្បាល ម្ដង បាទ បាទ
บ้านแตรกี่เฮายังนาอมบ้านแตรกี่เฮาตราแตรกี่เฮาเอ้ย
បាទ បាទ អីសៃអាគីណេត
จ้า
អីសៃអាគីណេតកន្លែងនេះ
อ๋อก็เลยไอ้ไส้ไอ้กินเน็ต
អីសៃគីណេត
อ๋อ
ខ្ញុំ ហើមក្បាលម្ដងណា
อ๋อเครียกแตร
រកប្រពន្ធនេះ
อ๋อ
នៅនេះ ហើយតែ ប្រយ័ត្ននៅដួលទៀតណា
จ้ะ อ๋อ จ้า
ดีถ้าไม่ตีนไม่งั้นแตกยับเลย
อืม เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บ
เจ็บสิเยอะ
ไม่เป็นไร
เหมือนพี่ล้มเมื่อคืนเลยสองคน
ใช่ใช่ ล้มทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ
ล้มทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ค่ะเดี๋ยวเรามากราบสักการะแล้วก็ ขอพรก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเป็นปูฤาษีเนาะ เอ่อมีคุณลุงนะคะบอกแล้วอะไรไม่รู้แอดนี่จำไม่ได้นะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะท่านผู้ชม
បាទ
อ๋อบ้านเราเอาซวงโนตรา
បាទ
ฮะ บ้านบ้านเราเอาซวง กุ้ยเพียวเนี่ยโนตรา
បាទ
โนตนาบ้านเราเอาซวงโน
តនាក៏បានអត់អីនេះក៏បានទៅនោះក៏បានទៅ ពើឆាត់ណា កន្លែងធំ
อ๋อ อ๋อ อ๋อบ้านเราเอาซวงกุ้ยเพียวเนี่ยตะเดพอง
ហ្នឹងហើយ ណា ចាំ
ตะเนพอง
បាទ
อ๋อ
អីទេ
นี่อมถวายไอ้น้ำชาบ่
បាទ
ถวายน้ำชาปู่
អីទេជួយ តាមចុះធាន
อ๋อถวายน้ำชาให้หลวงปู่ กี่เฮาชาอมนี่
បាទ
แอดนี้ก็สื่อสารเป็น ภาษา เขมรกัมพูชาก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะ ก็
ตรงนี้เป็นสถานที่ที่หลวงปู่เนาะพี่มณี
ค่ะค่ะ
ที่นั่ง
ច
ที่หลวงปู่ส
ធ្វើ
ปฏิบัติ
วง
นั่งกรรมฐาน
ค่ะ
อยู่ที่นี่นะคะก็คุณตาก็เล่าให้ฟังว่าอยู่ที่นี่อยู่หลายๆที่
แล้วก็ อยู่ที่ไหนอีกเนาะอ้อมน้อยนาเทียดอ้อม บ้านบ้านเราเอาสวงกุยเนาะตนาเทียด
បាទ បាទទៅ
บ้านแตรพัง
ណានេះក៏បានប៉ុន្តែបើធ្វើឥឡូវក៏បានប៉ុន្តែចាំខ្ញុំនេះសិន
ชง่ายอ่ะ
ថ្ងៃធ្វើថ្ងៃក៏ធ្វើឥឡូវ
ชง่ายอ่ะ
អថ្ងៃក៏បាន
ชง่าย
ណែ
ดอดอหลังกันเลย
អដល់
อ๋อดอ
ពីររយម៉ែត្រ
อ๋อปีร้อยเมตร
ហ្នឹងហើយ
โอ้
ហ្នឹងហើយ
จ้ะ
สองร้อยเมตรนะคะ ที่หลวงปู่นั่งนะคะตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงที่ คุณลุงว่าด้วยนะคะบอกด้วยนะคะว่าประมาณสองร้อยเมตรถึง
ไปเดี๋ยวเราลงไปดูที่นู่นอีก สองร้อยเมตรก็ไม่ไกลนะ
เรากล้าไปไหมเราไม่รู้จักทาง
ไม่มันอยู่ตรงถ้ำนี่
តែហ្នឹងនេះទៅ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 ទីទីយ៉ាងទៅមកពុទ្ធាំហើយនឹងបនបនបញ្ចមនីទីវសាតមនីបនមេតាបញ្ចមនីទីវកថាពុទ្ធៈភបូជាមានជោមាបញ្ញោបូជាតបវតោរតោសមាសពុទ្ធមោតបវតោរតោសមាពុទ្ធមោតបវតោរតោសមាមោតបវតោរតោសមាពុទ្ធកសៈសញ្ចនាទុមរតនីហើយព្រះពុទ្ធទាំងប្រាំអង្គវិធម្ភៃម៉ឺន
ลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำนะคะ
ព្រះ រិយស័ក សូមព្រះមហាមុនីសីគេមុនីទាំងអស់ទៅកំពុងមកកថានៅទីនេះដើម្បីខ្ញុំករុណាថ្វាយទឹកតែនឹងទេទឹកតែកសៈពុទ្ធបូជាធម្មបូជាសង្ឃបូជាទេបូជា
มาทำบุญแล้วนะคะก็
សូម
พาท่านผู้ชมนะคะเดินดูรอบๆบริเวณเขากูเลนนะคะ
សំមុនចាំតិច
ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ที่นี่นะคะก็ไม่ธรรมดานะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะคะที่เรามองไม่เห็นนะคะ
កែប
แกบแกบยม
កែបកែបកែប
อ๋อแกบยมกบร้องนะคะได้ยินเสียงกบร้อง
កន្លែងលោកកទូ
จ้ะเดี๋ยวตาม
អូ ក៏ព្រៃ ជាតិដែរអត់មាន ពីណា
ตามคุณลุงไปนะคะว่าไป
គេ ត្រួស ត្រាយ ទេ
อ่าตรงนี้เขาเรียกอ่า ฉัดอะไรกระแรงฉัดกระแรงฉัดนะคะที่ปู่ไปอยู่ นั่งปฏิบัตินะคะเดี๋ยวตามคุณลุงไปนะคะ
คุณลุง
វាតា
ใจดีจะพาเราไปใช่ไหมคะ
จ้ะ คุณลุงก็จะพาไปดู
អានេះមកទៅទឹកអស់
อ๋ออ๋อน้อยง่ายจัง
បាទទៅទឹកអស់ហើយពីរយម៉ែត្រដែរ បាទទៅ
อ๋อสองร้อยเมตรทางนู้นเนาะมันมันมันรกมากนะคะ
ហើយ ប៉ុន្តែវា
อ่า คุณลุงก็บอกว่ารกมาก
ទៅ ទឹក អស់ហើយ
ไม่ต้องไปก็ไปแค่ตรงนี้พอ
អត់មានចំណាប់ ជាតិ
นี่นะคะเดี๋ยวตามคุณลุงไปเลยจ้า
ហើយ
ดินแดนนะคะของหลวงปู่สวงนะคะ อ่า คนที่นี่ก็จะรู้จักนะคะ เพราะว่า หลวงปู่เป็นคน อ่าที่นี่เป็นคนกัมพูชา เป็นคนกัมพูเจียนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดินดีๆนะน้องอุ้มเดี๋ยวล้มอีก เดี๋ยวลื่นนะ
แอด แอดลื่นแล้วนะคะเจ็บได้ไปหนึ่งแผลสองแผลค่ะ ได้ไปสองแผล
อ่าเจ็บทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ
เจ็บ เจ็บทั้งพี่ทั้งน้องเลยเมื่อคืนนี้
แอดมินี่ ล้มก่อนเพื่อนเลยนะคะ
ค่ะแล้วมาตอนเช้าน้องก็ล้มอีกนะคะเกือบจะตกภูเขาแล้ว
อันนี้คือให้ท่านผู้ชมดูยาวๆไปเลยนะคะ ไม่ตัดตอนนะคะ
ค่ะ อันนี้เราตาม
เดินไปพร้อมกับคุณลุง
คุณลุงไปยาวๆเลยเนาะ
นะคะ
เอาบรรยาบรรยากาศจริงเลยเนาะ
จ้ะ
ពីទៅនោះមកទៅ មិញមកចុះនេះក៏បាន
ค่ะ อ๋อจ้า
อ๋อ บานแดน
បើនៅ ផ្លូវ វា ចេះឯង
ที่เดินอ้อมมาทางนี้ก็ได้
อ๋อบานแดน
ទៅ
จ้า
កន្លែងលោកទៅស៊ូ
อ๋อ
ដូចគ្នាจะតែផ្លូវ ទៅយើង ទៅទៅទឹក
เออกันแรง อาที่ของหลวงปู่สวงอยู่ก็เยอะนะคะ
มันឡា ជួត
ค่ะ อ่ะอันคนกัมพูชาเขาจะเรียกอ่าหลวงตาสวงว่าอะไรนะคะหลวงตาจูดบอก
อืม
หลวงตาจูด ดูบรรยากาศข้างทางค่ะแอด
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือไม่ตัดตอนนะคะให้ท่านผู้ชมเดินไปพร้อมกันเลยนะคะ
อยู่ในป่าเลยเนาะ อยู่ในป่าเลยนะเนี่ยนะคะ
จ้ะเดินไปพร้อมกับแอดนีแล้วก็น้องอุ้ม channel แล้วก็คุณลุงเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เดินทางมาด้วยกันสามคนนะคะ
ค่ะสดๆเลยนะคะ
ค่ะ
เราเดินไปกันเลย
มาแล้วนะคะ อย่าให้เสียเที่ยว เพราะว่าไกลมากนะคะ ที่จะ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาอีกนะ
ใช่ค่ะ ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานี่ไกลมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ ไกลมากแล้วก็ถ้าไม่รู้เส้นทางก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะลำบาก
ใช่ค่ะ
อย่าง อย่างน้องอุ้มเองเนาะก็ไม่ไม่ไม่รู้ภาษานะถนนหนทางค่อนข้างที่จะลำบากมากค่ะ
อืม วันแตรอม วันแตรเนี่ย เหนื่อย
คุณลุงก็เดินมานะคะ
โอ้ คุณลุงก็แข็งแรงนะคะ
คุณลุงใจดีมากนะคะท่านผู้ชม
อายุมานะอม
แปดเตียง
อม แปดจับจัง
แปด แปดสิบปีเลย
แปดสิบกว่า
แปดสิบปีย่างแปดสิบเอ็ดนี่นะคะท่านผู้ชม
โอ
โอ้ตรงนี้จะลื่น
้ สวยมากเลยนะคะ โอ้ หอบ
นี่นะคะ เราก็มาถึง แล้ว
ด้านไล่อม
នៅនៅនេះ
จ้ะ
อ๋อโนเตียน
អានេះពើសក់អូបគេហៅពើសក់អូប
เปลืองสระกอบ
ហ្នឹង
จ้ะ
เปลืองสระกอบ
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นถ้ำเหมือนถ้ำอ่ะ มันเพิงอ่ะ
เพิง
ถ้ำถ้ำแบบว่าเขาเรียกอะไรเนาะ
ถ้ำถ้ำเล็กๆเนี่ยค่ะเป็นถ้ำที่นั่ง
โคกหอม โคกหอมอะไรนี่แหละประมาณนี้
เนี่ยค่ะ
กัวกโอบนะคะ สาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะสาธุสาธุไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ หอบเลยนะคะ อันนี้ตามคุณลุงไปอีกนะคะ
กำลังจะงอยหนีออกมานะคะเป็นหินนะคะท่านผู้ชม
โอ้ เกิดเองธรรมชาตินะคะท่านผู้ชม
สวย
สวย
เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นโพรงหิน
มีแต่หินมีแต่ป่า มีแต่ป่าแล้วก็มีแต่หินนะคะ
ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะมากันเยอะอยู่นะ
ดินแดนของหลวงปู่สวง
ที่มากันเลย
เทวดาเดินดินเทวดาเล่นดิน มาถึงแล้วนะคะโอ้ยขนลุกนะคะเวลาพูดแล้วก็ขนลุกนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่ก็ สาธุสาธุด้วยกันเลยนะคะ เอาบุญด้วยกันนะคะท่านใดที่ไม่ได้มาก็
มาไม่คุ้ม
ดูผ่านช่องของช่องมณี channel นะคะก็จะ ได้บุญเหมือนกันนะคะ
ถ้าเรามาแล้วเราต้องมาให้ถึงที่สุด รื่นไปหนึ่งครั้งนะคะได้แผลแล้ว
ตอนนี้หอบนะคะ
แผลกับแผลมาด้วย
เพราะว่าขึ้นเนิน ขึ้นเขา
ค่ะ
ตามคุณลุงมาอายุแปดสิบกว่าแล้วก็ยังแข็งแรงนะคะ
ตัดออกนะคะเอาไปก็จบเลยนะคะ
ยังแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
เต็มเต็มกันเลยค่ะรูปเดียวจบเลย
โอ้
ពោះខីពោះសទៅ
ท่านผู้ชมที่ไม่ได้มานะคะ
บันตรานะอุม
ពោះខី ពោះសឡើងទៅ
ก็
อ๋อ
ที่
ឡើងទៅឡើងចាំ មកឡើងឡើង
ร่วมร่วมบุญมานะคะที่โอนปัจจัยมาร่วมบุญ
នេះ អស់ ពុតមាន
ปัวเมนเต้นน่ะ
เราทุกบาททุกสตางค์เราก็มาถวายที่นี่นะคะแล้วก็ที่เขา
ណា អស់ហើយ
อืม
มาถวายที่เขาบุเรนแล้วก็ไป ไปที่วัด วัดอะไรนะคะพี่มัน นี่นะคะ
โอ้สวยงาม
อืม
หินซ้อนกันนะคะ
ค่ะ
มีบันไดขึ้นโอ้ยตรงนี้ยิ่งสวย
ท่านผู้ชมขึ้นมานะคะ
โอ
ท่านที่ไม่ได้มานะคะก็
้ ไม่เสียเที่ยวเลยนะคะ
ชมบรรยากาศธรรมชาติไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อืม โอ้ยสะอ่อน
នេះនៅថែតានេះពឹង ឆាត់
นี่คือที่ที่
อ๋อเปลืองชัด
ណា ពឹង
หลวงปู่สวง
บ้านเราเอาซ่วงเพียว
ឆាត់
ปฏิบัติ
មាន
เนี่ยเนาะ
นั่งปฏิบัติอยู่ที่นี่นะคะ
แม่นเอา
ណា
บ้านเราเอาซ่วง
ណា
โอ้เปลืองชัด
ចូល ទៅនោះក៏មានកន្លែងនោះ មានតែមាន កន្លែង
โอ้นี่ค่ะเป็น
จ้า
ងាត់
เป็นผางอกออกมานะคะ
หวัดดีจ้าบ้างหวัดดีจ้า จำเรียบสู้จ้า
អូ បាទបាទសាធុសាធុ សាធុ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
ค่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่นะคะชาวกัมพูชาที่ดูแลที่นี่นะคะ
ดูแล ที่นี่ ตรงนี้เขาเรียกเปลืองฉัด
เปิงฉัดนะคะเป็นเหมือนฉัดจริงๆ
ពើងឆាត់ឥសី
เปลืองเปลืองสัตว์ไอไซ
បាទ
เปิงสัตว์อีก
บ้านเราเอาซ่วงโนเพียวเนี่ยเตร โอ้จัง
อืมค่ะ
บ้านเราเอาซ่วงโนเตรเนาะ
ឆាត់ឥសី។
จ้า เปลืองฉัดไอไซ ภาษาเขมรแต่ว่าไทยไม่รู้นะคะ
ไม่รู้น้องอุ้มจะไม่ออกเสียง
แปลไม่ออกนะ ค่ะแอดนี่นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังรับดูนะคะแล้วก็ ให้กำลังใจแอดนีมาโดยตลอดนะคะ เห็นใหญ่ๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ แอดมินีลาท่านผู้ชมไปก่อนจริงๆแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บันตรโดม
បាទនុនដង
อายุอายุมัน
ណា
นี่โดมตร
អូដងមកពាន់ឆ្នាំវារាប់ពាន់មកហើយវា មាន យូរណាស់ហើយ
อ๋อ มา อ๋อมาเปิ้นชนำ
បាទគេ ហៅថាដងមកពាន់ ឆ្នាំហ្នឹងហើយ
หนึ่งพันปี โดงโดงหนึ่งพันหนึ่งพันปีนะคะ
หนึ่งพันปีเป็นพันปีแล้วนะคะ
จ้ะ นี่เป็นเป็นอายุประมาณพันปีนะคะ อันนี้คือแกะสลักไว้ตั้งนานแล้วเนาะ
เป็นพันปีแล้วค่ะ
เป็นพันปีแล้วนะคะ
เป็นพันปีแล้วนะคะท่านผู้ชม
นี่มีมีมีไก่ มีไก่หรือมังกรหรือมีอะไรนี่ ที่แกะสลักไว้ไก่ไหม
ไก่ค่ะเป็นไก่หลวงปู่สวง
อม
นี่ค่ะ
อมเมื่อนบ่ เมื่อนบ่นี่แกะสลักเมื่อนน่ะ
ណា
นี่รูปไอ้นี่เมื่อน
អូ អត់ដឹងដែរខ្ញុំអត់ដឹងថា គេរុះហងអីទេ
เออ โอ้หง
หง
ខ្ញុំ គេថា
หง หง
หงแต่เหมือนไก่เลย
បាទ ទី ឆ្លាក់នេះ វិញនេះដូងទឹកនេះដូង
เหมือนไก่ โอ้นงนง
នោះវិញដូង
โอ้ นง
ถ้ำ
นงตึกตึกนง
น้ำน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
นู่มีกบด้วยอ่ะ
มี
ไม่ใช่โดงนะคะนงนง
นงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะบ่อน้ำหลวงหลวงปู่นะคะบ่อน้ำหลวงปู่แท้ๆเลยนะคะอันนี้
อ้อม
ที่ปู่นั่งอยู่ตรงนู้น
บอนตึกสรังบ่ตึกมูดบ่
បាទទឹកនេះគេសម្រាប់ខ្លះគេមកសុំទឹកមាន់ទឹកអីយកទៅ ប្រើប្រាស់ សម្រាប់ប្រចាំគេចាំមកនោះមានដបគេយកមកសុំនោះគេអ្នក
โอ้เมียน
พี่
នៅ
อืม
เราไม่มีขวดใส่กลับบ้านหรอ
ទទួលខុសត្រូវ នេះ
เออนั่นแหละอยากเอาไปอุ้ย
នេះ ប
อ๋อ
น้ำใสมาก
ាទ
น้ำใส
เลยอ่ะ
នេះគេ អ្នកទទួលខុស
มากอ่ะ
และมีกบด้วยนะคะ
ត្រូវ នៅកន្លែង នេះប្រចាំនៅនេះឯង
กบหินค่ะ
อ๋อ
មក ក៏ ស្នើគេទៅសុំ
เป็นกบหิน
กบหินหรือกบตัวเป็น
គេទៅបាទ យកទៅ
กบหินเป็นๆนี่แหละ
គឺក៏ ចែក
ๆเป็นๆเนาะ
กบหินเป็นๆเขาเรียกกบหินนะคะไม่ใช่กบบ้านเรากบป่านะ
វា និយាយទៅ យក ទៅចែកជាបច្ច័យយកចាយខ្លះទៅ គេ
อืมทำยังไงเนาะอยากได้กลับบ้านจังเลย
อืม ไม่ได้ไม่มีขวดเนาะ
มาเดินมาเฉยๆจะตักน้ำกลับบ้านนะคะ
อยากได้ขวดก็ได้ขวดนะคะ
ได้คนละขวด
นะตอนแรกว่าไม่มีขวดนะคะทำไปทำมาอยากได้ขวดถามหาขวดก็ มีให้นะคะท่านผู้ชม
เหลืออยู่สองขวดพอดี
สองขวดพอดี พี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผสม
ขออนุญาตขึ้นก่อนนะคะ
ได้ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะ
สาธุสาธุกวนเจ้าบานสมตึกมันลูกเอาเด้อ บานแตรกวนเจ้าเยโตปเตียชงายตัวตัวปเตียไทย ลูกหลานขอน้ำมนต์นะคะ ปู่
นี่นะคะพี่มณีนะคะ
นะคะกอก่อนนะคะ
ทีมงานของเรานะคะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอาไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ก็ได้มา นั่งนะคะ มานั่งสมาธินั่งภาวนานะคะ
นั่งภาวนาตั้งแต่สมัยยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะที่นั่งอยู่ตรงนี้ตรงตรงนี้เป็นชะงอยหินออกมานะคะเขาเรียกอะไรนะคะเมื่อกี้นี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ โหนง
โหนง
โหนงก็คือบ่อน้ำนี่แหละ
โหนงที่แบบว่าเหมือนดอกเห็ดเลยนะคะแต่ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม
บ่อน้ำเหมือนบ่อน้ำ
อันนี้โหนงเขาเรียกเป็นเป็นบ่อน้ำนะคะที่ขึ้นมาจาก
ค่ะ บ่อน้ำเล็กๆจากหินไม่มีวันแห้งอะเนาะ
ขึ้นมาจาก ไม่ไม่แห้งนะคะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำใสมากเลย
น้ำใสมากแล้วก็เป็นขึ้นมาจากเป็นอะไรที่อัศจรรย์อีกอย่างนะคะท่านเป็นคนกัมพูชานะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็มีนาคนะคะ มีนาคก็คือองค์พญานาคนะคะของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ นาคขาวกับนาคเขียวนะคะ เอ่อ คุณลุงก็ได้พูดให้เราฟังแบบนี้นะคะ ค่ะ ฝั่งโน้นก็ เป็นปู่ฤาษีนะคะ ค่ะ เดินทางกลับแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชม มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ อาจจะไม่มีตัวเลขก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็พามาไหว้หลวงปู่สวงนะคะ ท่านใดที่ศรัทธา หลวงปู่สวงนะคะ ก็ ขอให้โชคดีรวยๆนะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ โชคดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ